ซึ่งแต่ละคลิปมันก็มีแต่ผมลงไปเล่นคนเดียว อันที่จริงผมก็เริ่มเบื่อเหมือนกันนะครับ และความตั้งใจในคลิปนี้ก็คือ อยากไปแบกคนในแชทโลกฮะ map ใหญ่ไม่น่าไหว ผมเลยว่าจะขอไปแบกใน สี่สี่ แต่บังเอิญแต้มคะแนนความดีผมกลับมีไม่พอ แม่ง ผมกดออกบ่อยไอ้สัตว์เลยจำเป็นต้องทิ้ง ไอ ดี หลักและก็ไปหยิบ ไอ ดี รองขึ้นมาใช้ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ที่ว่าแล้วฮะ ปล่อยทิ้งร้างมานาน ไม่เข้าสักทีคาบอยากใหญ่ขึ้นหมดแล้วเนี่ย ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาใช้ ไอ ดี นี้ที่มี rank ค่อนข้างน้อยสุดๆ เข้าไปแบกบุรุษในแชทโลกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูซิ ไอ ดี นี้มีอะไรแรๆบ้างหรือเปล่า คือผมก็ลืมแล้วไงโอ้โจรสลัดนี่เสื้อแรงแดงซีซั่นสิบเอ็ด ผมคิดว่าน่าจะมีไอ้สองอันนี้นี่แหละที่แลเอาล่ะเข้าเรื่อง และเรามาดูซิว่าการแบกแชทโลกในครั้งนี้ จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีหรือไม่ หรือจะโดนเตะออกจากห้องไม่พัก หรือจะชักตายไม่หยุด หรือว่าจะซุดแล้วซุดอีก หรือจะโดนฉีกเป็นชิ้นๆ หรือว่าจะลงไปกลิ้งกับพื้นแบบรัวๆ หรือว่าจะหัวแตกไม่พัก หรือว่าจะโดนซัดหลับทุกเกม หรือว่าจะถูกหามเข้าเมมเรื่อยๆ ไม่รู้ แต่เราก็ไปดูกันดีกว่าฮะ ไปส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ที่มีความน่าเชื่อถือแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอแนะนำเป็นร้าน Cookie Land Shop เลยฮะ ทางร้านรับเติม Free Fire ได้ถึง สอง แบบ มีแบบ ยู ไอ ดี และพาแถมยังสามารถเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย เติมง่ายถูกกว่าเติมเอง บริการดีบริการไว เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ครับผม พิกัดร้านใต้คำอธิบายเลยฮะ เอาละลุย เรียบร้อยฮะ ห้องแรกโดนเตะไอ้สัสแต่ห้องนี้ยังไงเหมือนจะไม่เตะนะครับ และเกมนี้เราก็มาอยู่กับสองกัปตันเลยนะครับ เอาเรื่อง
ไม่ได้ชื่อกัปตันเหมือนผมเลย
แถมเปิดใหม่ด้วยนะ แต่อยู่ดีๆผมก็ได้เป็นหัวห้องเฉย อะไรวะเนี่ย งั้นเราก็ไปลุยกันดีกว่าฮะ Let's go เข้าสู่เกมที่หนึ่ง ซึ่งผมก็ได้ถือพกคู่วิ่งจู่โจมเข้าโถมฝั่งขวาก่อนเลยฮะ และมันก็มีคนโผล่หน้ามาจริงๆ เลยซัดเขาลงไปกลิ้งก่อนเลย แต่เพื่อนมันก็เสยกระบาลทำผมถึงเขาอวสานเหมือนกัน ไอ้จีหาย เลยต้องตัดภาพมาที่กัปตันหมายเลขสอง ซึ่งเขาก็ได้นั่งจ้องก่อนจะส่งกลุ่มก้อนกระสุนเข้าใส่ แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ดั่งใจ เขาเลยโดดใส่เลยฮะทำเป็นเล่น เป็นกล่องเลยใช่ไหมเปิดมาตาแรกก็หน้าแหกเลยฮะ เอ้าเรื่อง เข้าสู่เกมถัดมา
เดี๋ยวเราโชว์พาวเองนายคอยดูนะคอยดูนะเราเก็บสีคนเดียว
นี
เพราะเราจะเก็บสีคนเดียวเราจะไม่ช่วยนายเอาจริงๆอ่ะ
่ นี่ ไม่ช่วยด้วยเอาเรื่อง
อยากช่วย
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ฮะ นั่นอ๋อยังเบอร์สี่ล้ม
คอยดูมัน
ตกใจหมด นึกว่าเบอร์หนึ่งเป็นศพลงไปซะแล้ว จะนำก็ได้ไปซัดฝั่งตรงข้ามหามเข้าเมนลงไป และก็ได้ให้กระสุนแก่เพื่อนของพวกเขาไปอีกนิดหน่อย ซึ่งหนุ่มน้อยคนใกล้ๆก็ได้รับไปด้วยเช่นกันจากนั้นก็ได้ไปสะกิดผู้เล่นคนนั้นหน้าขมำและทำการวิ่งชาร์จ ก่อนจะกระโดดซัดไอ้สลัดตัวท้ายหน้าหงายและตายห่าลงไป สวย ตีเสมอได้สำเร็จ เอาละไปกันต่อ และเกมนี้เราก็มาอยู่ที่จัตุรัสเดคา ซึ่งผมที่มีปืนเหลือจากเกมที่แล้วอยู่แล้วนั้น ก็ได้ใช้ตังค์ทั้งหมดซื้อของป้องกันจนครบ และก็พร้อมรบแล้วตอนนี้ งั้นก็ไปลุยกันดีกว่าฮะ ไปซึ่งผมก็ได้วิ่งจะมาซุ่มที่บ้านเล็กฝั่งขวา แต่ด้านเหลือบไปเห็นผู้เล่นสุดรั่วยืนไม่ระวังหัวอยู่ตรงนั้น ไปหวั่นเรียบร้อยฮะ สวย จากนั้นผมก็ว่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อนๆ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ่า ไอ้หนูเบอร์หนึ่งร้องช่วยด้วย บอกเลย มันต้องเจอผมอะโดนกูเล่นแน่
เจอมาเบีย
นี่บรูโน่มาก็มาฮะท่านผู้ชมไอเด็กคนนี้นี่มันคารมดีจริงๆเอาเรื่องฮะส่วนตอนนี้เราก็ไปลุยกันดีกว่าและดูเหมือนทางข้างหน้าจะสะดวกคิดว่าพวกเขาน่าจะอยู่ข้างบนทั้งหมดได้เป็นเหตุสลดในหน้าหนังสือพิมพ์แน่ๆฮะเอาละลุยซึ่งผมก็ได้อ้อมขึ้นมาที่ทางขึ้นข้างๆแต่พอขึ้นมาก็ไม่เจอทางด้านของศัตรูสักคนจนกระทั่งเพื่อนร้องครวญครางว่าช่วยด้วยก็ด้วยความที่มือมันไวอะนะเลยซัดไอ้เสลอคนนั้นเหวอไปไม่รู้ตัวนั่นก็หัวแตกหน้าแหกลงไปอีกคนซะนะไอ้สัตว์จากนั้นผมก็ได้วิ่งไปซ้ำตามด้วยทำการวิ่งหาตัวท้ายของตีซึ่งก็มาเจอกับเขาคนนั้นพอดีเลยซัดเขาจมอเวจีลงไปสวย สามหนึ่งแล้วฮะท่านผู้ชมอีกเกมเดียวเท่านั้นเอาละลุย
อาซื้อให้คนหล่อน้องเอ๋อ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยพูดดีไอ้หนูเด็กสองคนนี้มันเอาเรื่องนะท่านผู้ชมแบบนี้ต้องตอบแทนด้วยชัยชนะแล้วเออแต่กูล่วงไอ้สัสแต่ว่าก็กลับมาแล้วครับแถมศัตรูก็เหลือตัวท้ายแล้วด้วยซึ่งเขาก็อยู่ข้างหน้าผมเลยฮะแน่นอนว่าผมวิ่งเข้าใส่ก่อนจะซัดซองใหม่เข้าไปไม่ยั้งจนในที่สุดนายคนนั้นก็ไปหวันจนได้ฮะสวยและเราก็ชนะเปิดประเดิมได้ดีเอาเรื่องแถมเจอไม่ตึงด้วยแหละผมว่าแต่เราก็เล่นกับแรงแดงหนึ่งดาวเลยนะแต่ก็ไม่ตึงหรอกเลยชนะมาได้ไม่ยากสักเท่าไหร่แต่นี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าไปกันต่อและห้องนี้ไม่พูดเยอะซะด้วยคือแบบ มึงไม่พูดเลยอะแต่กดเรียบร้อยฮะเอาละลุยและเกมแรกเราก็ได้พากันมาอยู่ที่โพชินกแน่นอนว่าผมนี่จับพกคู่อีกครั้งจากนั้นก็ได้วิ่งออกซ้ายก่อนจะเคลื่อนย้ายเข้าประชิดบ้านฟาร์มแต่หลังจากที่ปาระเบิดเข้าไปข้างในมันก็มีใครไม่รู้มาสะกิดด้านหลังเลยหันกลับไปซัดเขาหน้าขมำลงไปซะเลยแต่จู่ๆกลับมีศัตรูเผยร่างออกมาอีกแล้วฮะแถมเน็ตปิงด้วยนะซึ่งผมก็ว่าจะทำเขาตายห่าลงไปนั่นแหละแต่เสียดายทำไม่ได้เลยว่าจะวิ่งเข้าไปซัดแบบไกลๆแต่เขากลับมาแล้วไงแต่ก็ไปดีเหมือนเดิมแหละเออรวมถึงกูด้วยไอ้สัสแต่ตัวท้ายของฝั่งศัตรูก็ถูกเพื่อนเราจู่โจมและส่งเข้าลงลงไปจนได้ฮะสวยเปิดประเดิมได้ดีอีกแล้วไปต่อฮะและเกมนี้เราก็มาอยู่ที่หอดูดาวซึ่งเราก็ต้องบอกลา เอ เค มังกรยาวๆแล้วแหละฮะเพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่มีน่าเสียดายมี เอ เค Dead Eye ฮะแต่ก็ได้เหมือนกันเอาละลุยซึ่งผมก็ได้ถือ เอ เค Dead Eye วิ่งออกขวากะจะมารอเปิดหัวหรือตัวของฝั่งศัตรูอันนี้ก็เอาไว้ลุ้นกันอีกทีแต่ว่ามาซุ่มโจมตีหน้าที่แห่งนี้ฮะนั่นตายห่าไปแล้วหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รอช้าส่งกระสุนเข้าหาตัวถัดไปในทันทีแน่นอนว่าหน้าขมำจมอเวจีลงไปด้วยเช่นกันแต่เขาชุบกันได้นี่สิซึ่งผมที่ไม่ยอมก็พยายามเจาะแล้วก็ยิงเคาะเข้าไปอีกรอบและนายคนนั้นก็น็อกลงไปอีกแล้วและแล้วมันก็เหลือตัวท้ายแล้วฮะแต่แอบไม่มิดก็สู่ขิดซะนะไอ้สัสสวย สองศูนย์ จะ สี่ศูนย์ หรือไม่เราก็ไปลุยกันดีกว่าฮะไปและเกมนี้แล้วทั้งสี่ก็ได้วาร์ปมาอยู่ที่เขื่อนซึ่งผมกับเพื่อนๆนี่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่าเราจะชนะไงเลยพากันวิ่งใส่คนละทิศคนละทางและผมก็ได้มายืนซุ่มดูสถานการณ์นิดหน่อยก็จะค่อยๆเข้าไปชิดไปเรื่อยๆจากนั้นก็ได้เปิดฉากการยิงจนนายคนใกล้ๆนี่ถึงกับลงไปกลิ้งแล้วก็เกือบจมดินลงไปแต่เพื่อนมันก็มาซ้อนไว้ซะเหลือเกินผมเลยว่าจะรีบวิ่งเข้าไปซ้ำแต่มันก็ดันมีอีกตัวเข้าหลังผมอีกทีแม่งจมอเวจีเลยไอ้ชิบหายเลยต้องตัดภาพมาดูที่เพื่อนเราอย่างคุณสนายจักรวาลจนได้ฮะจากนั้นเขาก็ได้วิ่งเข้าใส่ด้วยความระมัดระวังก็จะโดดประชันลูกซองกับศัตรูและก็เป็นไอ้หนูคนนั้นที่ไปสู่สุคติเพราะซองควงที่เขามีทำ damage ได้น้อยนิดเกินไปอีกแต้มเดียวฮะท่านผู้ชมแล้วก็จะชนะและสามารถแบกมั้งเอาละลุยซึ่งเกมนี้ผมก็ได้รอของจากเพื่อนๆก่อนเลยฮะจะมีใครทิ้งอะไรบ้างหรือเปล่าสรุปไม่วิเกาะสอง อยากได้ปืนเฮ้ยซื้อเองก็ได้ปะเออจากนั้นผมก็ได้พา เอ เค Dead Eye วิ่งออกมาทางซ้ายของด่านแล้วก็มาเจอทางหน้าของศัตรูที่ยืนดักรอซัดอยู่ข้างหน้าเลยว่าจะวิ่งอ้อมไปอีกครั้งแต่ในขณะที่ผมกำลังวิ่งอยู่นั้นเพื่อนเราก็ไปหวั่นแล้วฮะตั้งสองคนส่วนผมก็เริ่มหวั่นๆแล้วไอ้จิ้มหายแต่พอวิ่งออกซ้ายมาอีกทีก็ดันมาเจออีหนูนี่อยู่หลังเสาแน่นอนว่าลงไปเฝ้ายมบาลเรียบร้อยฮะสวยจากนั้นผมก็ได้ยืนช่วยคอยโคบเพื่อนอยู่ห่างๆนั่นไปต่างโลกอีกแล้วหนึ่งลายและดูเหมือนตัวท้ายจะอยู่กับเพื่อนเรานะครับแต่เพื่อนกูหลับไอ้จิ้มหายผมเลยค่อยๆเข้าใกล้ไปทีละนิดจากนั้นก็ได้ใช้ทีเผลอพุ่งใส่แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรยืนนิ่งเชียวก็ไปเที่ยวที่นรกซะนะไอสัตว์สวยและเราก็ชนะห้องที่สองก็ยังสามารถแบกได้อยู่นะครับเอาละอีกสักเกมดีกว่าเผื่อจะเจอตึงกว่านี้ไปหูห้องนี้มีคนร้อยดาวเลยนะครับท่านผู้ชมแถมกดแล้วด้วยงั้นก็เอาละลุยเปิดมาตาแรกผมก็ได้ซื้อก๊อกสิบแปดกะจะไปแจกจ่าย damage ให้ศัตรูก่อนเลยฮะซึ่งก็วิ่งมาตามบ้านนั่นแหละแต่ดันมาเจอทางหน้าของศัตรูพอดีเลยสะกิดไปนิดนึงซึ่งเขาร่วงเฉยเลยฮะ
อย่าล้าน
เพื่อนเรานี่ถึงกับกล่าวคำชมกันเลยทีเดียวแต่เพื่อที่จะให้เพื่อนชมเราอีกครั้งผมก็ได้ไปซัดกระบาลอีนางนั่นไปหวันอีกหนึ่งราย สวยแต้มแรกก็ยัง easy ฮะเอาล่ะไปกันต่อเข้าสู่เกมถัดมาแต่เกมนี้ผมนี่แทบไม่ได้ทำหาอะไรโผล่ไปซัดกระบาลทำฝั่งตรงข้ามลงไปคานจากนั้นก็วิ่งไปดูผลงานเฉยๆฮะชนะซะละเอาเป็นว่าไปดูตาต่อไปกันดีกว่าฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมไม่ได้ทำหาอะไรแต่ก็ชนะอีกละเอาเรื่องเล่นกับคนร้อยดาวจริงหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมัน easy แปลกๆแต่ในขณะที่เรากำลังจะชนะแล้วนั้นดูนั่นสิครับท่านผู้ชมแม่งไอ้ร้อยดาวผมกดออกไอ้สัตว์เพื่อแต่ก็ลุยเหมือนเดิมอะไปซึ่งผมก็ได้พาซองใหม่โหนสลิงไปอีกฝั่งจากนั้นก็ได้ขึ้นไปซัดไอ้ฉลามเกยตื้นกลับคืนสู่ผืนทะเลลงไปแต่ไม่ทันไรก็มีสหายเขาโผล่มารู้สึกว่าจะเป็นนางเงือกแฝงตัวเป็นมนุษย์ก็ซุดกลับไปมุดน้ำกับไอ้ฉลามลงไปซะนะไอ้สัตว์สวยและเมื่อไฟผมกำลังมาหรือว่าจะวิ่งทะลุทะลวงแต่กูล่วงไอ้สัตว์นั่นไงฮะท่านผู้ชมปิดเกมไม่ได้สกอร์เริ่มตีตื้นเรียบร้อยฮะและมันก็กลายเป็นเลขสองไปซะแล้วแต่เลขสามอย่านะมึงอย่ามานะแค่นั้นแหละเราไปกันต่อและเกมนี้เราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ซึ่งผมที่มั่นใจว่ายังไง เอ เค ก็จะพาเราชนะเลยหยิบมันขึ้นมาใช้อีกตามเคยและมันก็ได้เวลาไปเสยกระบาลไอ้พวกเลวสามฝั่งตรงข้ามแล้วฮะท่านผู้ชมเอาล่ะลุยซึ่งผมก็ได้พาสหายอย่าง เอ เค วิ่งออกขวาก่อนเลยฮะและดูเหมือนว่าทางนี้จะโล่งบอกเลยว่าไอ้พวกนั้นต้องลงลงแน่ๆและเมื่อผมวิ่งมาถึงทางเข้าของอีกฝั่งก็ได้ส่งคุณคนนั้นลงไปเฝ้ายมบาลก่อนเลยก่อนที่เพื่อนเขาจะเผยตัวตนและจะไปช่วยเพื่อนของตัวเองที่ลงไปกองแต่ว่าเขาก็เกือบสะง่องลงไปเหมือนกันฮะแต่ว่าก็รอดไปได้แน่นอนว่าผมไม่รอช้ารีบวิ่งขึ้นไปข้างบนกะจะไปทำเขาลงไปกองแต่น้องหนูคนนั้นก็แอบดีซะเหลือเกินและดูเหมือนทางซ้ายจะมีใครไม่ทราบชื่อถือปืนกำลังวิ่งมาคิดว่าน่าจะมาซัดหน้าผมแน่ๆแต่ผมที่รู้อย่างนั้นก็ได้วิ่งไปดักในทันทีก่อนจะยิงลงไปหนึ่งทีแล้วก็ซัดอีหนูนี่จมอเวจีลงไปสวยและดูเหมือนเพื่อนเขาจะชะล่าใจคิดว่าตรงที่ตัวเองแอบปลอดภัยที่สุดถึงกับซุดแบบลุกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวสวยและตอนนี้มันก็เหลือตัวท้ายแต่ว่ามึงจะถึกเกินไปหรือเปล่าวะฮัลโหลแต่ผมที่กลัวว่าตัวเองจะไปสู่โลกหน้าก็ได้ไปชุบไอ้บอทร้อยดาวขึ้นมาเป็นตัวล่อด้วยความไวและลุกปุ๊บวิ่งเข้าใส่คนปั๊บสวยเลยครับแบบนี้เพราะว่าศัตรูก็เกือบจมอเวจีลงไปเหมือนกันจากนั้นผมก็ได้พุ่งเข้าใส่ตามด้วยกาดยิงเข้าไปแบบหน้าด้านๆและเขาก็ถึงคราวอวสานลงไปจนได้ฮะสวยถือว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงด้วยดี เอาเรื่องแต่ว่าเหนื่อยละฮะท่านผู้ชมปิดคลิปและก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเอา ไอ ดี ไก่ไปแบกคนในแชทโลกซึ่งก็แบกได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่เจอตึงสักเท่าไหร่แต่ก็ช่างมันหวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปแบบนี้และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์แน่นอนว่าต้องคอมเมนต์ด้วยอย่าเม้นขวยก็พอเอาล่ะสุดหล่อคลิปหน้าจะเป็นอะไรไม่รู้แต่ก็ไปดูกันดีกว่าไม่ใช่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม